ไปลองร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดใหม่ ชื่อร้าน okanemochi ผู้ชายบอกว่าจะเลี้ยงเท่านั้นแหละ รีบเลย แล้วเราก็สั่งซุปมาซดให้ชุ่มคอก่อน ที่นี่มีทั้งอาลาคาร์ทแล้วก็บุฟเฟ่ต์เลยนะ วันนี้เราเลือกกินเป็นบุฟเฟ่ต์หนึ่งใบเถานิดๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแซลมอนดองกุ้งดองจุกๆ ทานคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปก็คือเลิศ คือทำดีนะ ดองมาเนื้อหนึบ น้ำดองใสไม่เหม็นคาว กุ้งนี่เอาขี้กุ้งออกแล้วด้วย คีบเพลินเลยค่ะ แล้วก็นี่คานิมิโซะ มันปูในกระดองปู เขาเสิร์ฟมาให้เราย่างบนเตาแบบนี้เลย ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีให้เลือก 3 อย่างนะคะ มีปู แซลมอน แล้วก็กุ้งอาเจน แล้วก็ไม่เคยพลาดกับการเป็นนักทดลอง เอาแซลมอนซาซิมิไปจุ่มมันปูซะหน่อย ดีนะ มันหอมอะ หอมๆ มันๆ เค็มๆ นัวๆ และเนื้อก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสเต็กเนื้อพรีเมียม เขาก็จะจี่แล้วก็หั่นเต๋าๆ มาให้เราคีบแบบนี้เลย น้องหอมเนยมาก แล้วก็จะมีให้จิ้มน้ำจุ่ม เอ้ย จุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็ยังไม่หยุด ยังเอาไปจุ่มมันปูอีก ไปกันต่อกับหอยเชลล์ย่างสาเก เกินคาดมากทุกคน อันนี้เนื้อมันหนึบๆ แล้วก็มีรสหวานอะ เหมาะเป็นกับแกล้ม ไปกันต่อกับของนัวๆ อะไรเอ่ย ทานแล้วละลายหายไปในปาก ใช่ค่ะ น้องคือฟัวกราปุ๊กปิ๊ก ชอบนะที่เขาปั้นมาแบบพอดีคำอะ คือมันไม่ใหญ่เกินไปเว้ย เราไม่ต้องกัด แล้วข้าวปั้นที่เนี่ยเขาให้ข้าวน้อยมาก แบบไม่ตัดกำลัง ไม่เปลืองพื้นที่ในกระเพาะอาหารเลย แล้วอันนี้ก็ข้าวปั้นหน้าเนื้อวากิวอะไรสักอย่าง อ๋อ เนื้อวากิวท็อปฟัวกรา กริลมาฉ่ำๆ กำลังดี แบบจุยซี่ สะดุ้งหน่อยๆ เลือดตกยางออก แล้วก็อันนี้วากิวท็อปอูนิ หวานชื่นใจ เอาจริงๆ คือชอบความข้าวน้อยของเขามากนะ เพราะมันทำให้เรากินได้อีกหลายๆ คำอะ ดูดิ สั่งไม่หยุด ละลายในปากอะ เคี้ยวเพลิน ระหว่างทางก็จิบชาเขียวมะนาวไป สดชื่น ล้างปาก แล้วก็สั่งเป็นหอยเชลล์ย่างชีสบ้าง เป้าหมายก็คือเอามาย่างต่อบนเตานี่แหละ ชีสยืด เพราะเราชอบกินชีสยืดๆ จริงๆ เขามีเมนูให้สั่งเยอะมากเลยนะ มีเนื้อวากิวย่างบนใบโอบะด้วยนะ แต่ว่าขี้เกียจย่างก็เลยให้เขาย่างมาเลย อย่างอันนี้เมนูเครื่องดื่มก็คือรวมในบุฟเฟ่ต์เลยนะ เป็นชาเขียวนม ท็อปด้วยมัทฉะไอศครีม ยังไม่หมด ยังกินหอยต่อ เป็นหอยนางรมซีฟู้ดตัวอย่างใหญ่ แต่เราก็ยังไม่จบกับคานิมิโซะ รอบนี้สั่งแบบท็อปกุ้งอาเจน หวาน ชุ่มคอ แล้วก็ยังไม่หยุดที่จะเอาเนื้อมาจุ่ม เมนูมีเยอะมาก แต่ว่าสั่งมาแค่นี้เพราะว่ากินไม่ไหว หรือใครอยากชุ่มคอเน้นๆ ก็ให้มาตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะ เพราะเขาจะมีเครื่องดื่มพวกเบียร์ สาเก แล้วก็เหล้าบ๊วยด้วย ราคาก็คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เซตนี้แล้วอะ